ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
วิธีการที่โหดเหี้ยมของตระกูลมังกรสวรรค์ทำให้เขตสวรรค์ดาราโกรธแค้นจิตสังหารของพวกมันปะทุปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าแต่พวกมันไม่ได้เปิดฉากจู่โจมตระกูลมังกรสวรรค์ พลังแค่นั้นยังส่งมาหากจะตำหนิก็ตำหนิที่พวกเจ้าดูถูกข้าเกินไป มังกรสวรรค์เดินลงจากเวทีประลองช้าๆเมื่อครู่นับว่ามันลงมือเต็มกำลัง ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากแอบดีใจกับความโชคร้ายของอีกฝ่ายเขตสวรรค์ดาราดูถูกมังกรสวรรค์เกินไปถึงได้ส่งผู้เยาว์มาเพราะการประลองในครั้งนี้แต่ละขุมกำลังสมควรส่งผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังที่สุดของตนออกมาและลงมืออย่างเต็มกำลัง แต่ผู้เยาว์ที่ตายเมื่อครู่ก็ทรงพลังมากแม้มันจะถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแต่สุดท้ายก็ตาย การประลองคู่ที่สองจบลงด้วยความตายของฝ่ายที่พ่ายแพ้ คู่ที่3เป็นการประลองระหว่างเขตสวรรค์ปีศาจและหมู่บ้านลูกหลานเทพผู้สร้างแต่นั่นกลับทำให้ผู้คนขบขันเพราะหมู่บ้านลูกหลานเทพผู้สร้างได้ขอยอมแพ้ไป คู่ที่4เป็นการประลองระหว่างลัทธิปีศาจและเมืองกระบี่สวนผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังที่สุดของเมืองกระบี่สวนคือผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ที่8แต่เทียนหนูกลับบรรลุขอบเขตนักพรตแล้ว ดังนั้นเมืองกระบี่สวนจึงต้องยอมแพ้ไป และแล้วก็มาถึงคู่ที่5เป็นคู่ที่ผู้ทุกคนรอคอยเพราะเป็นการประลองระหว่างวิหารสยบปีศาจและเขตสวรรค์สายฟ้า เฉินเซี่ยงมาในฐานะผู้คุ้มกันวิหารและมีเรื่องขัดแย้งกับเทียนหนูแห่งลัทธิปีศาจทำให้ผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆเชื่อว่าวิหารสยบปีศาจทรงพลังเป็นอย่างมาก แต่ยามนี้ผู้ที่ขึ้นเวทีประลองกลับไม่ใช่ผู้นำวิหารผู้ที่ขึ้นไปเป็นเพียงผู้เยาว์และอาจถูกสังหารในพริบตาเหมือนเมื่อครู่ เขตสวรรค์สายฟ้าส่งชายในชุดขาวออกมามันเป็นคนเดียวกับที่กล่าวเมื่อตอนที่เขตสวรรค์มาถึงบริเวณงานมันเผยพลังของ จะลองคิดดูอีกรอบก็ได้นะ เพราะหากเริ่มประลองข้าคงไม่อาจยั้งมือชายคนนั้นกล่าวแต่มันก็หวังให้เฉินเซี่ยงประลองกับมัน เพราะมันคิดว่าจะเอาชนะได้ง่ายๆอย่ามัวพูดจากไร้สาระรีบๆเริ่มเถอะ เฉินเซี่ยงกล่าวตอบอย่างเย็นชาทำให้ชายคนนั้นโกรธ เช่นนั้นก็ลงมือ ชายคนนั้นตะโกนด้วยที่มันเป็นผู้ประกาศมันจึงฉวยโอกาสจู่โจมในฉับพลันสายฟ้าสีทองเส้นหนาจำนวนมากปรากฏฟาดผ่าเข้าใส่เฉินเซี่ยงโดยไร้ช่องให้หลบฉากที่เห็นทำให้ผู้คนหวาดกลัวเพราะสายฟ้าเหล่านั้นทรงพลังเป็นอย่างมากราวกับหากฟาดผ่าลงพื้นจะทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง สายฟ้าที่ทรงพลังหลุดลอดผ่านม่านพลังออกไปเข้าทำลายลานกว้างโดยรอบเหล่าผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากถึงกับช่วยกันกางม่านพลังต้านเพราะหากสายฟ้าลามไปทั่วเมืองทั้งหมดคงพินาศ การจู่โจมที่รุนแรงแสดงให้เห็นว่าชายคนนั้นโกรธมากทำให้ชายที่ดูมั่นใจในตนเองดูราวกับกลายเป็นคนละคน สายฟ้าที่รุนแรงกระหน่ำเข้าใส่เฉินเซี่ยงกว่าครึ่งชั่วยามทั่วทั้งเวทีประลองเต็มไปด้วยหลุมขนาดใหญ่ม่านพลังถูกสายฟ้าของชายคนนั้นกระหน่ำใส่อย่างบ้าคลั่ง เสื้อผ้าที่ห่มกายเฉินเซี่ยงถูกสายฟ้าฟาดผ่าจนกลายเป็นรอยไม่หลายแห่งผมเผ้ายุ่งเหยิงแต่เขากลับยังยืนตัวตรงร่างกายยังดูสมบูรณ์แข็งแรงดวงตากระจ่างใจนั่นหมายความว่าสายฟ้าที่ทรงพลังของอีกฝ่ายไม่เป็นอันตรายกับเขา ชายชุดขาวขมวดคิ้วแน่นไม่ว่ามันจะจู่โจมเฉินเซี่ยงยังไงแต่ปราณของเฉินเซี่ยงกลับไม่ผันผวนแม้แต่น้อยนั่นหมายความว่าอีกฝ่ายไม่ได้ใช้พลังเพื่อป้องกันสายฟ้าของมันใช้เพียงร่างกายธรรมดาเท่านั้น ก่อนหน้านี้ฉีชื่อไม่มั่นใจว่าพลังของเฉินเซี่ยงอยู่ระดับไหนเพราะเฉินเซี่ยงเก็บซ่อนพลังได้เป็นอย่างดีหากไม่เพราะเห็นร่างกายที่ทรงพลังกระทั่งต้านสายฟ้านักพรตได้ฉีชื่อคงไม่อาจสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของเขา วิหารสยบปีศาจมีตัวตนระดับนี้อยู่ด้วยเหรอ มู่เชียนเซียงขมวดคิ้วแน่นอาจารย์ ดูเหมือนท่านคงเข้าควบคุมวิหารสยบปีศาจได้ยากแล้ว อาจจะยากมากกว่าที่เจ้าคิดเพราะคนผู้นั้นอาจมีกายทองคำสยบปีศาจหลู่ชินเหลียนแค่นเสียงท่านพี่ หรือนั่นจะเป็นอันธพาลน้อย ไม่น่าใช่ ก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนเราก็เห็นเขาไม่น่าจะแข็งแกร่งได้ขนาดนี้เสี่ยวลี่จือสายหน้าพลางกล่าวหลู่ชีเหลียนไม่ตอบตอนนี้นางกำลังขบคิด จือเหมยเซียนคิดว่าเป็นเฉินเซี่ยงแต่นางไม่กล่าวเพราะกลัวตัวตนของเขาจะถูกเปิดเผยและทำให้แผนของเขาพัง เฉินเซี่ยงเดินขึ้นมาจากหลุมลึกด้วยสีหน้ายิ้มแย้มรีบยอมแพ้ซะเถอะก่อนที่ข้าจะสังหารเจ้า ผู้เชี่ยวชาญของเขตสวรรค์สายฟ้าที่มาล้วนเป็นผู้ที่ทรงพลังความแข็งแกร่งโดยรวมนับว่าไม่เป็นสองรองใครที่พวกมันส่งคนเข้าร่วมประลองเพราะต้องการเป็นผู้บัญชาการทัพนำบุกหากจะให้ชายชุดขาวยอมแพ้ย่อมเป็นไปไม่ได้ ฝันไปเถอะ ชายชุดขาวกล่าวมือทั้งสองข้างประตูสายฟ้าม่วงใต้ฝ่าเท้าประตูสายฟ้าผลักดันร่างให้ทะยานเข้าหาเฉินเซี่ยงอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นอีกฝ่ายทะยานเข้ามาดวงตาของเฉินเซี่ยงแปรเปลี่ยนการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายกลายเป็นเชื่องช้า มือที่ประตูสายฟ้าม่วงที่ทรงพลังข้างหนึ่งยื่นหมายตะปบศีรษะของเฉินเซี่ยงอีกข้างหมายทะลวงหน้าท้อง แม้จะเห็นการจู่โจมแต่เฉินเซี่ยงไม่ขยับเขาโคจรพลังเทพมารวมไว้ที่ฝ่ามือก่อนซัดเข้าปะทะกับสายฟ้าม่วง แม้การจู่โจมของชายชุดขาวจะมาถึงตรงหน้าเฉินเซี่ยงยังตอบโต้ได้ทันอย่างไม่น่าเชื่อ ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากเร่งถ่ายพลังเสริมม่านพลังเพื่อเตรียมรับมือกับการปะทะที่รุนแรงเพราะหากเป็นการปะทะกันของนักพรตม่านพลังย่อมต้านทานได้ยาก แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังคิดว่าพลังจากการปะทะจะเข้าทำลายทุกสิ่งแต่หลังจากการปะทะกลับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น ผู้คนเห็นเพียงชายชุดขาวที่แสดงสีหน้าหวาดกลัวก่อนที่ร่างของมันจะทรุดลงกับพื้น ฝ่ามือหลอมกระดูก ใบหน้าของชายคนนั้นซีดขาวเสียงสั่นเครือ เฉินเซี่ยงยกเท้าถีบชายคนนั้นเบาๆแต่ที่เท้ากลับแฝงด้วยพลังเทพที่รุนแรงตรงเข้าทำลายมุกสวรรค์ของมันจนแหลกสลายทำให้มันกลายเป็นคนพิการและร่วงหล่นจากเวทีไป เมื่อร่างของชายคนนั้นตกเวทีมันก็หมดสติผู้คนคิดว่าสิ่งที่เฉินเซี่ยงทำไม่ต่างอะไรกับการสังหารอีกฝ่ายเพราะมุกสวรรค์ ของคนผู้นั้นถูกทำลายชะตากรรมของมันเลวร้ายเสียยิ่งกว่าตายหากจะให้ฟื้นฟูก็ต้องใช้เม็ดยานักพรตที่แสนล้ำค่า คาดไม่ถึงว่าคนของวิหารสยบปีศาจจะฝึกฝนทักษะปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวได้ทักษะชนิดนี้เป็นทักษะที่น่าสะพรึงกลัวอย่างที่สุดเพราะมันสามารถสลายกระดูกของคู่ต่อสู้ได้ในพริบตา ผู้ที่มีหน้าที่สยบปีศาจกลับฝึกฝนทักษะปีศาจเสียเอง แต่สิ่งที่ทำให้ผู้คนสงสัยคือเฉินเซี่ยงไปได้ทักษะมาจากไหนทักษะนี้สาบสูญไปนานหลายปีและทักษะนี้เป็นทักษะของจักรพรรดิปีศาจอสูรเป็นทักษะที่ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากหวาดกลัว ยามนี้จือเหมยเซียนมั่นใจแล้วว่าผู้ที่อยู่บนเวทีคือเฉินเซี่ยงเพราะนางรู้ว่าเฉินเซี่ยงอยู่กับซูเหมยเหยาและเป่ยยู่ยู่เป่ยยู่ยู่ย่อมสอนทักษะนี้ให้นางจึงหันมองเป่ยเย่าเหวยที่นั่งข้างๆราชาหงส์เพลิงเป่ยเย่าเหวยเองก็ยิ้มกว้าง เป่ยเย่าเหวยรู้ว่าเฉินเซี่ยงใช้ฝ่ามือหลอมกระดูกได้อย่างเชี่ยวชาญมันจึงดีใจเป็นอย่างมากทักษะนี้จะเป็นการหลอมกระดูกของคู่ต่อสู้โดยตรงในอดีตมันก็เคยใช้ทักษะนี้กับผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากทำให้ผู้เชี่ยวชาญจำนวนไม่น้อยหวาดกลัวมัน วิหารสยบปีศาจชนะคู่ต่อไป ผู้ทำหน้าที่ประกาศผลกลายมาเป็นชายชราคนหนึ่งมันจ้องมองเฉินเซี่ยงด้วยแววตาโกรธเคืองเพราะมันก็เป็นผู้เชี่ยวชาญของเขตสวรรค์สายฟ้าเหมือนกัน คู่ต่อไปเป็นคู่ของตระกูลเซี่ยและแคว้นเซียนหมื่นเม็ดยาผลการประลองเสมอกันและต้องออกจากการประลองไป ผู้ที่เข้ารอบต่อไปคือตระกูลมังกรสวรรค์เขตสวรรค์ปีศาจลัทธิปีศาจและวิหารสยบปีศาจยามนี้ทั้งหมดต้องประลองกันอีกครั้งโดยใช้กฎเดิม ยามนี้ผู้เข้าประลองเหลือเพียงเฉินเซี่ยงเทียนหนูชายวัยกลางคนของตระกูลมังกรสวรรค์และชายชรารูปร่างผอมบางของเขตสวรรค์ปีศาจทั้งสี่ต้องจับสลากกันว่าจะได้ประลองกับใคร และผลที่ได้ก็น่าพึงพอใจเพราะเฉินเซี่ยงได้สู้กับเทียนหนู เจ้าคนวิหารสยบปีศาจยามนี้เป็นเวลาตายของเจ้าแล้วเทียนหนูยิ้มอย่างเย็นชา วิหารสยบปีศาจเราก่อตั้งเพื่อสยบปีศาจอย่างเจ้า ยังเหลือเวลาให้เจ้าได้เสียใจก่อนตายเฉินเซี่ยงยิ้มอย่างเย็นชาเช่นกัน งั้นมาดูกัน เทียนหนูแค่นเสียงและกลับไปยังที่นั่งของตน ยามนี้คู่มังกรสวรรค์และชายชราของเขตปีศาจสวรรค์ได้เริ่มต้นด้วยที่การประลองก่อนหน้าหมู่บ้านลูกหลานเทพผู้สร้างได้ยอมแพ้ไปทำให้ผู้คนไม่รู้ว่าชายชราแข็งแกร่งขนาดไหน แต่อีกฝ่ายก็เป็นถึงมังกรสวรรค์ที่น่าเกรงขามที่สามารถสังหารผู้เยาว์ของเขตสวรรค์ดาราได้ในพริบตา ดังนั้นชายชราของเขตสวรรค์ปีศาจที่เผชิญหน้าย่อมกดดันไม่น้อย คู่ประลองที่สองก็ทำให้ผู้คนสนใจไม่แพ้กันเพราะผู้คุ้มกันวิหารที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างลึกลับนั้นทรงพลังกระทั่งเอาชนะนักพรตที่ทรงพลังของเขตสวรรค์สายฟ้าได้ แม้หลังจากการประลองทุกขุมกำลังจะเป็นพันธมิตรแต่ยามนี้เขตสวรรค์สายฟ้าคงเกลียดชังวิหารสยบปีศาจอย่างเลี่ยงไม่ได้ นี่ก็หลายปีมาแล้ว คาดไม่ถึงว่าเราจะได้พบกันอีกหวังว่าวันนี้ความแค้นสมัยยังยาวระหว่างเราจะได้สสาง มังกรสวรรค์ยิ้มกว้างแววตาเปี่ยมด้วยเจตนาสังหาร การประลองในรอบนี้กลับกลายเป็นการสสางเรื่องราวในอดีต หากทั้งสองฝ่ายแข็งแกร่งทัดเทียมย่อมไม่อาจสสางความแค้นแต่ครั้งนี้มังกรสวรรค์ดูมั่นใจและชายชราก็ดูคล้ายจะหวาดกลัว แต่ขณะที่การประลองจะเริ่มเสียงหวิดหวิวแหวกอากาศกลับดังมาก่อนปรากฏชายวัยกลางคนผู้หนึ่งที่กำลังทะยานแหวกอากาศตรงเข้ามา เมื่อชายผู้นี้มาถึงคนของเขตสวรรค์สายฟ้าก็คารวะและกล่าวเสียงดังคารวะจักรพรรดิสายฟ้า ผู้ที่มากลับกลายเป็นจักรพรรดิสายฟ้าแม้คนผู้นี้จะไม่ได้แข็งแกร่งเทียบเคียงจักรพรรดิแห่งแดนสวรรค์ในอดีตแต่มันก็แข็งแกร่งที่สุดในเขตสวรรค์สายฟ้าไม่งั้นคงไม่กล้าเรียกขานตนเองว่าจักรพรรดิสายฟ้า เฉินเซี่ยงจ้องมองจักรพรรดิสายในใจเริ่มกังวลเพราะการที่จักรพรรดิสายฟ้าปรากฏตัวในฉับพลันแบบนี้ย่อมเกี่ยวข้องกับชายชุดขาวที่ถูกเฉินเซี่ยงทำให้พิการชายผู้นั้นสมควรเป็นผู้รับใช้คนสำคัญดังนั้นการที่จักรพรรดิสายฟ้าจะปรากฏตัวจึงไม่ใช่เรื่องแปลก หลังจากคนของเขตสวรรค์สายฟ้าคารวะพวกมันก็เร่งรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นและชี้มายังเฉินเซี่ยงซึ่งหมายความว่าพวกมันกำลังบอกจักรพรรดิสายฟ้าว่าเฉินเซี่ยงเป็นผู้ทำร้ายชายชุดขาว เมื่อจักรพรรดิสายฟ้ามาถึงฉีชื่อและเป่ยเย่าเหวยที่นิ่งเฉยก็เตรียมพร้อมเพราะตัวตนระดับนี้คู่ควรให้ทั้งสองลงมือ ทั้งสองรู้ว่าผู้คุ้มกันวิหารสยบปีศาจคือเฉินเซี่ยงหากจักรพรรดิสายฟ้าลงมือทั้งสองจะช่วยเฉินเซี่ยงทันที จักรพรรดิสายฟ้าหันมองเฉินเซี่ยงแม้จะเป็นสายตาที่เรียบเฉยแต่ผู้คนสัมผัสได้ถึงจิตสังหาร อันธพาลน้อยเจ้าซวยแล้วจักรพรรดิสายฟ้าน่าจะเป็นบิดาของคนเมื่อครู่หังเจียนเทียนยิ้มพลางกล่าว ท่านรู้ได้ยังไง เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ดูจากจิตสังหารของมันก็รู้อย่างน้อยๆถ้าไม่ใช่บิดาก็ต้องเป็นอาจารย์แต่ข้าว่าหน้าตาของพวกมันคล้ายกันมากข้าก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นบุตรชายของมันมากกว่าชายชราหยอกล้อเตรียมตัวซัดกับมันเลยให้มันได้รู้ว่าเจ้าแข็งแกร่งขนาดไหน เอาเถอะ ถ้าเป็นแบบคนที่จะลงมือไม่ใช่ข้าหรอกเฉินเซี่ยงหัวเราะเขาไม่กังวลและคงสีหน้าสงบแต่ชูเถิงที่นั่งอยู่ข้างๆกลับเหงื่อไหลโทรมกายเพราะจักรพรรดิสายฟ้าตั้งใจจะสังหารมันด้วย การปรากฏตัวของจักรพรรดิสายฟ้าทำให้ผู้เชี่ยวชาญของเขตสวรรค์เริ่มพูดคุยถึงเฉินเซี่ยงและเดาว่าชายชุดขาวคนนั้นสมควรเป็นบุตรชายของจักรพรรดิสายฟ้า หากชายชุดขาวคนนั้นเป็นบุตรชายของจักรพรรดิสายฟ้าจริงอาการของชายชุดขาวก็ไม่น่าห่วงเพราะตัวตนระดับจักรพรรดิย่อมรู้จักนักพรตเม็ดยาและมันก็น่าจะครอบครองเม็ดยานักพรตด้วย เฉินเซี่ยงคิดว่าจักรพรรดิสายฟ้าสมควรขอบคุณเขาเพราะเขาไม่ได้โหดเหี้ยมเหมือนมังกรสวรรค์ก่อนหน้าที่สังหารผู้เยาว์คนนั้นในพริบตา จักรพรรดิสายฟ้านั่งลงเก้าอี้ที่หรูหราตัวหนึ่งและโบกมือเป็นสัญญาณว่าให้เริ่มประลองต่อยามนี้ไม่รู้ว่ามันกำลังคิดอะไรแต่ที่แน่ๆมันคงไม่ได้มาชมการประลองอย่างเดียวเป็นไปได้มากว่ามันคงมาเพราะต้องการทำลายวิหารสยบปีศาจหากวิหารสยบปีศาจไม่มีตัวตนระดับจักรพรรดิคุ้มกันก็มีโอกาสมากที่จะถูกเขตสวรรค์สายฟ้าทำลาย หากเขตสวรรค์สายฟ้าทำแบบนั้นจริงก็ไม่มีใครกล้าตำหนิเพราะไม่มีใครอยากเป็นศัตรูกับตัวตนระดับจักรพรรดิ เริ่มได้ นาฬิกาทรายถูกหมุนกลับหัวหมายความว่าการประลองได้เริ่มต้นขึ้นมังกรสวรรค์และชายชราทะยานเข้าใส่กันและเริ่มต่อสู้กันอย่างดุเดือด ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันโดยไม่ออมกำลังยามนี้มังกรสวรรค์ได้สร้างเมฆประณศักดิ์ขึ้นเหนือศีรษะสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าพลังงานรอบทิศถูกดูดกลืนจนเมฆแปรเปลี่ยนเป็นแสงสีทองทั้งยังแฝงแรงกดดันของมังกรที่น่าเกรงขามจนทำให้ผู้คนอึดอัดหายใจได้ยาก ผนึกมังกรสวรรค์ เฉินเซี่ยงกล่าวน่าจะเป็นผนึกศักดิ์สังหารปีศาจเป็นทักษะที่เอาไว้จัดการกับปีศาจโดยเฉพาะ คนของเขตสวรรค์ปีศาจสัมผัสได้ถึงแรงกดดันโดยเฉพาะชายชราที่ยืนอยู่บนเวทีแต่มันไม่ยอมรับว่าตนเองด้วยกว่าจึงปะทุปราณสีม่วงออกทั่วร่างปราณม่วงเหล่านั้นก่อตัวเป็นบอลปราณสีดำที่ภายในอัดแน่นไปด้วยพลังปีศาจที่รุนแรง ยามนี้ทั้งสองเปลี่ยนกลยุทธ์จากการประจันหน้าและจู่โจมอย่างบ้าคลั่งแต่เป็นการตัดสินในกระบวนท่าเดียว เมื่อเห็นทั้งสองฝ่ายเตรียมการจู่โจมผู้เชี่ยวชาญภายนอกก็เริ่มเสริมม่านพลังเพื่อไม่ให้โดยรอบเสียหาย ยามนี้เวลาเหลือไม่มากนักทั้งสองพยายามสะสมพลังของทั้งสองฝ่ายที่สะสมนั้นสั่นพ้องหากันทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงกระทั่งเกิดเป็นรอยแยกมากมาย ผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆเริ่มเตรียมต้านรับผลกระทบบางคนถึงกับสร้างม่านพลังคุ้มกาย จะลงมือแล้ว เฉินเซี่ยงไม่ได้ป้องกันเหมือนคนอื่นๆเพราะร่างกายของเขาทรงพลังมาก เมื่อเวลาจะหมดลงเสียงมังกรำรามก็ดังสนั่นคลื่นเสียงที่ทรงพลังทำให้ผู้คนโดยรอบได้รับผลกระทบ มังกรสวรรค์จู่โจมเมฆสีทองบนท้องฟ้าแปรเปลี่ยนเป็นมังกรทองคำขนาดยักษ์ย้ายที่แผ่แรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวแหวกหมู่เมฆลงมาเบื้องล่างทะยานตรงเข้าหาชายชราของเขตสวรรค์ปีศาจจนทำให้เวทีประลองปริแตกอย่างต่อเนื่อง แต่ในขณะเดียวกันปราณสีดำของชายชราเขตสวรรค์ปีศาจได้เริ่มแปรสภาพเป็นวังวนดูดกลืนเอามังกรทองคำที่ตรงเข้าใส่ แต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่มังกรสวรรค์ใช้เป็นผนึกศักดิ์สิทธิ์ที่เอาไว้จัดการกับปีศาจโดยเฉพาะ ดังนั้นเมื่อมังกรถูกดูดกลืนเข้าไปมังกรตัวนั้นก็ทะลวงวังวนเข้าปะทะกลางศีรษะของชายชราแรงปะทะทะลวงผ่านม่านพลังจนทำให้พื้นดินในลานกว้างปริแตก ก่อนที่ทรายของนาฬิกากำลังจะหมดวังวนสีดำของชายชราเขตสวรรค์ไม่อาจต้านทานมังกรทองดิ่งเข้ากลางศีรษะของชายชรากระทั่งชายชรากระอักโลหิตคำโต
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ